สวัสดีค่ะ ยังอยู่ในบรรยากาศของตลาดนัดชมภูบุตรอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดในเสาร์วันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมนะคะ
สวัสดีค่ะ เปิดไปเท่าไหร่คะนี่
สิบห้าจ้า
คะ
สิบห้า
สิบห้าโอ้งัวผู้สายหูนั่นค่ะแม่นบ่
แม่นจ้า
อืมสิบห้านะคะ ตัวผู้สายหู อืมบาซิลแท้นะคะงัวจักปีเหรอคะ
ปีกว่าๆอะจ้ะ
หันหน้ามาให้เบิ่งได้บ่คะโอ้หูงามเนาะค่ะสิบห้านะคะ ตัวนี้งัวปีกว่าๆค่ะ เอามาจากโตค่ะห้อยมื้อนี้
เอามาหกโตจ้ะ
หมดแล้ว
ยังคือเก่า
<laughs> เอามา เอาแต่งัวผู้มาบ่
แม่นจ้ะก็ให้แต่รูปทุน
อ๋อมีแต่รูปเลยบ่
แม่นจ้ะซุมนั้นก็แยกออกไปขายทางนู้นน่ะจ้ะ
คือ อ๋อ คือว่าตลาดเดินคือรูป
ว้ายเดินอยู่ไสค่ะมีแต่เขาว่านั่นล่ะ
มีแต่เขาว่าบ่
แม่นจ้ะ
<laughs>
มีแต่เขาว่าเวียดลงแต่เวียดลงก็ซื้อถูกถูก
เออ
เออ
ในใจแฮงอยากบอกกัน <laughs> บ่อยากไปหารถน้ำน้ำบ้านติ
เออ
แต่อยากให้เจ้าพาเจ้าของหัวพูดเอาตะคารถ <laughs> พาเจ้าของหัวมาขาย
<laughs> เดี๋ยวสิพามาขายเองว่าติ
แม่นเขาจะเอาค่ารถดอกก่อนจะพาเจ้ามาขาย
จ้ะ
เออ
เออมันถึกหลาย
อันนั้นแมนบ่คะนั่น
บ่จ้า
อ๋อ อันอันอยู่นี่มีตัวเดียวนี่บ่
แม่นจ้ะ
อ๋อค่ะห้อยฝากเบอร์โทรนะจ้า
ศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้าสองค่ะ
แปดหนึ่งสามศูนย์
แปดหนึ่งสามศูนย์
สองหกหนึ่ง
สองหกหนึ่งค่ะห้อยหยังเนาะจ้า
แม่นยัง
ห้อยโอมจ้ะ
ห้อยโอมงัวอยู่ไสจ้าห้อย
กาฬสินธุ์จ้า
อ๋อห้อยโอมงัวอยู่กาฬสินธุ์ส่งจักกิโลค่ะห้อย
ร้อยโลส่งฟรีจ้า
ร้อยกิโลส่งฟรีนะคะ ผู้ใดสนอกสนใจโทรหาห้อยโอมนะคะมื้อนี้เรามาหกตัวนะคะ นี่อันนี้คือตัวผู้สายหูนะคะ พี่ณรงค์มาดูนะคะ นี่ตัวผู้สายหูแต่ว่าตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่เพราะว่างัวยังอายุยังน้อยอยู่นะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะห้อยมันๆเด้อค่ะ ตัวผู้นะคะในปีกชาวเงาะผู้หากินหมานะคะ ไปต่อค่ะเดี๋ยวสิพายางไปทางนี้โอ้ตัวเมียสายหูตัวนี้ อืมอืมอืมไปค่ะไปค่ะปาดงัวหลายค่ะมื้อนี้อันนี้มีสายหูตัวหนึ่งแต่บ่มีเจ้าของไม่เห็นเจ้าของเนาะถ้าเห็นได้เบิ่งซื่อๆค่ะ เอาสวัสดีค่ะมื้อนี้คือจุง
จูงหลายครับ
มีแต่งามๆแท้หลาย
งามก็ไม่ได้ขายขายไปได้แล้วงามก็ได้
ว่า
ครับผม
เอามาจากตัว
เอามาหลายตัวเป็นสิบคนละมื้อนี่
เหลือซ้ำนี่
เหลือเหลือครึ่งหนึ่ง
นาน
เหลือห้าตัว
เหลือหาตัวเอาเปิดไปเท่าใดค่ะนี่
ตัวนี้สามหมื่นหกครับสาวน้อย
สามสิบหกสาวน้อยคืองามแท้
ครับ
ป๊าดพี่อันตัน
ครับ ลูกปีศาจแดงเหรอครับ
ลูกปีศาจแดง บาดงาม โครงสร้างดีหนังดีหนาดี
นั่นแม่มันน้องมัน
ใส่แม่
นี่แม่มันนั่นน้องมัน
อ๋อนี่แม่
นั่นตัวน้องมันอีกตัวหนึง
อ๋อน้องมันเท่าใดคะ
ตัวแม่คือกัน
โอ้อันตัวแม่ลูกนี่เท่าใดคะ
แม่ลูกน่ะสามหมื่นหกครับ
สามสิบหก
ครับผม
ปาด ปาดโอ้แม่เพิ่นงามเนาะโครงสร้างแม่เพิ่นดีนะลูกลูกลูกเพิ่นก็เลยงามทรงลูกงามทั้งสองเด้นี่ โอ้สามสิบหกแม่ลูกเป็นเนาะค่ะ
ครับผม
แล้วตัวนี้เด้ค่ะ
นั่นเป็นว่าสายเนื้อครับ เปิดหาหมื่นสี่ คู่นะ
อ๋อ อันนี้งัวเนื้อนะคะ
แต่ว่าทองก็ทอง
อ๋อห้าสิบสี่ ห้าสิบสี่ยกคู
ครับผม
ถ้าแยกเด้คะ
อันแยกกันตัวละเจ็ดสิบห้าร้อย
ฮะ
ลูกตัวแม่ครับ
ลูกตัวแม่ โอ้โอ้โอ้ โอ้งัวไปพอตู่ตัวนี้
พ่อบ่ไทยดอกมื้อนี้ว่าบ่งาม
โอ้ยบางงามกับท้ายได้พ่อ
กับคนไทยผู้คนไทย
ขอบคุณค่ะ
เลยบ่อยากให้ไทย
เออค่ะ
มักตัวงามมาก็ดีไทยดอก
จ้า มักตัวใดก็เลือกเอาโลดกระต่อเอาโลด เพิ่นว่า อ่ะ มักตัวใดก็เลือกเอาต่อเอาเพิ่นว่า
คือแม่นบ่แข่งขัน
งามดิ งามคักงามแน่
งามกับบ่ได้ขาย
อ๋อมันก็สิค่อยๆไปละ
ไปแล้วเนาะครับเนาะ
ค่ะ ฝากเบอร์โทรหน่อยจ้า
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่ค่ะ
หกเจ็ดห้า
หกเจ็ดห้าค่ะ
สี่ศูนย์สองห้า
สี่ศูนย์สองห้าค่ะพ่อ
ครับผม มวลครับ
พ่อมวลอาสามารถนะคะผู้ใดสนอกสนใจโทรหาพ่อมวลนะคะวันนี้เรามาสิบกว่าโตวกับสิย่างเคิงหนึง
ครับผม ครับผม ขายมาด้วย
อ่าเคิงหนึ่งคนละครึ่ง ขอบคุณค่ะ
ครับผม
โอ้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  โอ้ บ้านมือนี่สองโมงสองโมงตรงงัวยังแบบ ล้นตลาดอยู่คือเก่าอยู่ โอ้ตายตายตาย ผู้ตัวนี้คืองามแต่ โอ้คืองามแต่ป้าดผู้ตัวนี้งามคักงามเนี่ย ป้าดผู้ตัวนี้หันงามคัก ค่ะ มักตัวใดต่อเอาเลือกเอาพอแล้วว่าพอม้วนแล้วว่าเนาะ พอม้วนเอาสามารถค่ะ ไปทางใด สวัสดีค่ะ เปิดไปเท่าใดคะนี่โอ้ยขายแล้วตอนนี้ ขายให้เวียดบ่คะ เท่าใดนี่ค่ะซ้ำได้บ่
ขายเท่าสามครับ
เศร้าสามอืม เป็นเป็นสายเนื้อบ่หรือแยกลูกมา
เมียนครับ
อืมป้าเดี๋ยวเศร้าสามนะคะ เวียดซื้อไปแล้วนะคะคันเขาเขาสีสเปรย์นี่คือของเวียดมันบ่คะ
เมียน
อืม ขอบคุณค่ะ อู้นี่หัวเละ เละคือกัดเละ สวัสดีค่ะ งัวพี่ปะคะ อ๋อ งัวเละนะคะ เละโอ้ตัวนี้โอ้ตัวนี้สัปดาห์ที่แล้วก็เห็น โอ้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  คือยางกันระวังระวังนะคะเพราะย่านเอ้างัวแม่หูตอนนี้ ไปไปไป จุดจุด โอ้โอ้โอ้ไปแล้วไปแล้วแม่สวัสดีค่ะ
คุณได้ผู้บ่าวของคนถ่ายถ่ายที่อยู่อยู่
เสียได้สิเออเยอะ
เอาแม่ว่าไม่ว่าอะไรก็เก่าบ่ได้ถ่ายแล้วลูกนี่
อ๋อค่ะแม่ไม่ได้มา
พูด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 แม่สิว่าบักมันมักออกรายการ น่ะใส่น่ะใส่เพราะว่าเรามีแต่หัวแดง
จ้า อ๋อค่ะ เมืองหัวเล่ คุณนะคะหัวเล่นะคะ
ถือตัวนี้ไว้ก่อนเดี๋ยวผมจะไปแลก
เจ้าหนูจะยางไปยางไปเบิ้ง
บอกผมมันมีหน่อยเดี๋ยวถือว่าผมหนีนะนะถือป้ายไว้ก่อน
ไปไปไปยาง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 ค่ะ
มันจะ
ไปค่ะจะพายางเลาะนะคะ ไปหา ไปหาหอยลี่ค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้ยจูงสาวหน่อย
มาไทยตะกันอยู่นี่ล่ะก็ได้ก็ได้
<laughs> สวัสดีค่ะพ่อ
อ่า ก็งามบ่เก่า
ตัวโค้งามก็เก่าตัวเนาะ
ก็เห็นกันหลายปีแล้ว
ฮะ ค่ะเปิดไปเท่าไหร่ค่ะสาวหน่อย
นี่เปิดไปหมื่นเจ็ดพันห้า
หมื่น
จะบอกไทย
สิบเจ็ดนะคะสิบเจ็ดห้าร้อยอันนี้เดี๋ยวคะ
ห้าร้อย ตัวนี้หกพันห้าครับหมื่นหกพันห้าหกพันห้า
อ๋อสิบหก
ครับตัวตัวนี้มันสวยครับ
สิบหก สิบหกห้าร้อย
แต่มันสวยคือตัวไทย
อ๋อสวยแขนอันตันอ้วนคือผู้ชายนี่แหละ
ผู้ชายอ้วนบ่บุ๋ย
อ้วนอยู่ อ้วนอุจุคือผู้ชายนี่แหละ
อยู่กันนั่น
มันจะมันจะหักคือตัวไทยนะ
อันนี้สิบเจ็ดห้าร้อยนะคะ เนื้อหนังดีสีดีเหลี่ยมมองมอง อันนี้สิบหกนะคะกับสีกับไม่ได้แตกต่างกันหลายนะคะแต่ว่าสีสีกว่ากันหน่อยหนึ่งงามคือกันเนื้อหนังดีคือกันโครงสร้างใดคือกันนะคะ เอามาซ้ำนี่บ่คะคือว่าปล่อยไปหมดแล้ว
ทั้งสองตัวครับ
เอามาสองตัวสาวหน่อยนะคะ ค่ะฝากเบอร์โทรนะคะห้อย
ศูนย์เก้าหนึ่ง
ศูนย์เก้าหนึ่งค่ะ
สามเจ็ดศูนย์
แปดเจ็ดศูนย์
สามครับ
เออสามเจ็ดศูนย์
ห้าห้าสองสี่
ห้าห้าสองสี่ค่ะ
หอยลี่
หอยลี่กำมะลาใสค่ะอ่าสาวสาวหน่อยจักเดือนบุนี่ตัวละจักเดือน
ว่าตัวนี้เก้าเดือนครับ
ตัวนั้นเดี๋ยวค่ะ
ตัวนั้นชนปีแล้วครับ
เก้าเดือนกับชนปีนะคะสาวหน่อยนะคะสาวสาวสวยๆโครงสร้างดีๆนะคะท่านผู้ใดมักสายสาวหน่อยนะคะกะโทรหาหอยลี่กำมะลาใสได้นะคะส่งฟรีร้อยกิโลประกันตำหนิสากลแม่นบ่คะ
อันนี้อันนี้ช่วงนี้ช่วงบ้านได้ครับ
โอ้ช่วงนี้ส่งบ่ทันใด <laughs> ส่งบ่ทันใดนะคะแต่ว่าโทรมาคุยได้นะคะคุยกันได้แล้วกัน
คุยกันได้ครับคุยกันได้
รถห้างช่วงนี้
ส่งกันหา ฮะ
รถห้างเลยส่งมาได้
ผมก็มีเงินเติมน้ำมันครับ
ว้า
เพิ่นเพิ่นเว้าน้อยซื่อๆนะคะเว้าน้อยเว้าน้อยคุยกันได้สามารถค่ะ
โอ้มันจังได้หัวนั่งมันจังได้หัว
มันสามารถคุยกันได้นะคะผู้ใดสนอกสนใจของพ่อเด้อพ่อ
นั่นดิ
ขอบคุณหอยลี่นะคะ ใส่ค่ะนี่บ่แม่ลูกนี่บ่
แม่น
เท่าใดคะพ่อ
เก้าเจ็ดห้าร้อยไหมล่ะ
เศร้าเจ็ดห้าร้อยนะคะลูกที่เท่าใดแล้วพ่อนี่
ลูกสองลูกสอง
ลูกสองโอ้แม่สิสายเขาจังน้อยเนาะ
เออ
สูงก็สิประมาณร้อยร้อยห้าสิบห้าบวกอยู่ดอกมั้ง
เออ
ลูกจักเดือนหรอบุค่ะ
สองเดือนเลย
ลูกสาวหรือลูกชายคะโอ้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 มันหลุดหลุดหลุดเสือกนะคะหัวหลุดเสือกโอ้โอ้สายเขาหัวหลุดเสือกนะไปแล้วอุ้ยงามค่ะงามพอมาตัวเดียวนี่บ่โอ้ตัวไหนนี่ตัวนี้
ตัวนี้เศร้าเก่าล่ะอันนี้มันลูก
ทองนี้ยังไว้ครับพ่อ
ทองท่ามาดอก
ทามาดอเศร้าเก่านะคะ อืมสูงสูงร้อยหกร้อยหกสิบอยู่ดอกมั้ง
หกเดือน อืมหกเดือนแล้ว
ท้องหกเดือนแล้วทามาดอไว้มีใบมีหลอดนะ
มีอะไรมีหลอดล่ะมีหมด
อืมงามค่ะงาม
อืมดีดีโพดกันอยากได้มาสองแรกพร้อม
สีดี สีดีโครงสร้างได้
อืม
เป็นสายลูกกระทบนะคะ
อืม
อ่า
นี่แล้วมันจังให้ลูกดี
แม่นค่ะ เอาไปพัฒนาต่อเนาะค่ะ
<laughs> แม่น
สายพัฒนาเนาะโทษเด้อค่ะพ่ออืมโอ้งามงามค่ะ ตรวจท้องได้นะนี่แม่นบ่พ่อ
ตรวจได้ตรวจได้ตรวจได้หมดมือกันบ่งั้น
เออ ตรวจได้หมดมือค่ะพ่อค่ะพ่อฝากเบอร์โทรหน่อยค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพอ
อ๋อพ่อสิโชว์ใบหลอดก่อน
พอได้ บ่แม่นบ่โซ่ใบหลอด
บ่โชว์ใบหลอดจังใดพะซันว่าพ่อว่า
พอนี่พอ
ของแท้บ่ตัวไผเด้อพ่อว่า
พอย่านหลงเบอร์
โอ้อันนี้เอาเบอร์
เบอร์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 
นี่นี่เบอร์อยู่นี่พ่อเบอร์อยู่นี่โอ้
พี่พี่นี่ก็ได้พอเขียนได้นี่
อ๋อ นี่บ่เบอร์เทิงบ่
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้าหกห้าเก้าเจ็ดห้าศูนย์เก้าห้าแม่น
เจ็ดห้าว่ามีศูนย์เจ็ดห้าเก้าห้าเฉยๆนี่พอขายจ้ะนี่นี่เออนี่เห็นบ่
โอ้โอ้พ่อค่ะ ศูนย์หกห้าหกเก้าหกห้าเก้าเจ็ดห้าสามห้า
เจ็ด
สามคือเก้า
เจ็ดห้าเก้าห้า
เก้าบ่นี่
แม่น
<laughs> เจ็ดห้าเก้าห้านะคะพ่อยังเนาะจ้า
เก้า พอมีล่ะพอบุญมี
พ่อมีค่ะพ่อบุญมีนะคะ
เออ
ผู้ใดสนอกสนใจโทรหาพ่อบุญมีได้นะคะ
เออ
อ่างัวอยู่ไสพ่อ
นี่ล่ะโนนเมี่ยงนี่
บ้านโนนเมืองร้อยเอ็ดเฮานี่เนาะค่ะส่งบ่พ่อส่งบ่
ก็ใกล้ ร้อยเอ็ดร้อยเอ็ด ส่งตัวกันบ่ไกล
อ๋อส่งคันบ่ไกลส่งจักกิโลเนาะ
เออ เออร้อยกิโลมื้อนี่ล่ะไปได้อยู่
อ๋อร้อยกิโลไปได้อยู่ผู้ใดสนอกสนใจโทรหาพ่อมีนะคะอ่าขอบคุณหลายๆค่ะพ่อมีสองตัวนี่เนาะ
อ่าไปลูกหลาน นี่สองตัว
อันนี้ยี่สิบเก้าเด้เนาะพ่อเนาะ
แม่น
ยี่สิบเก้าอันนั้นเศร้า
ยี่สิบหก
เศร้าหกแม่ลูกนะคะโอ้งามๆค่ะโครงสร้างดีโอ้โอ้ยตกใจโอ้ไปแล้วค่ะไปต่อนะคะโอ้ยอันนี้อีหยังนี่อ่านอกไอ้แน็ก โอ้โหแล้วกินเขานะคะ นี่แหละค่ะชีวิตเพิ่น โอ้เราเพิ่นว่ากันเบิ่งกันอยู่ เบิ่งบรรยากาศนะคะซ้ายเลี่ยงเขาหลายนะคะมื้อนี้เนาะ
แปดสาม ห้าห้าสี่สาม
ตอกปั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 ก เบิ่งค่ะ
เอาพ่อนี่ให้ร้ายไปเลย ไอ้แปดพันแต่ว่าเดี๋ยวเก้าพันหา
สิบแปดนะคะ อืมค่ะ นี่ผู้ นะคะ ตัวผู้ตัวผู้ โอ้คือฮอดโชคอยู่บ้านเนาะ อาหารเยาวางเบิ่งบรรยากาศไปเรื่อยๆนะคะ
เลี้ยงมาหลายแล้วคุณจ้อยก็นี่ก็เลี้ยง
เออเลี้ยงมาหลายแล้วแต่จอยคนนี้ก็เลี้ยง
มันบ่มีเก็บกับหัว
อืม ค่ะ แล้วอย่างไปถามพ่อแล้ว ค่ะเป็นอย่างไปเบิ่งเรื่อยๆค่ะ เพิ่นกำลังต่อกันเพิ่นกำลังเบิ่งกันอยู่นะคะตัวนี้ อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศนะคะ ลูกค้าไปแล้วมาถามพ่อแล้วเบิ่งอยากรู้ว่าราคาพ่อ
เจ็ดพันห้าสิได้หัวแม่หัวตัวเด็กก็ได้
พ่อสวัสดีค่ะ คุณครู พ่อเปิดไว้เท่าใดนี่
เปิดไว้หมื่นหนึ่ง
ฮะ
เปิดไว้หมื่นหนึ่งแม่ลูกอันตัวเดียวนี่ละ
หมื่นถ้วนๆอ๋อ
แม่น ขายลูกมันแล้วเหลือแต่แม่มัน
อ๋อขายลูกแล้วเหลือแต่แม่ขาดน้ำเลี้ยงจักหน่อยเพราะว่าแยกลูกออกไปเนาะพ่อเนาะ หมื่นถ้วนถ้วนงัวลูกที่เท่าไหร่ละพ่อนี่
ลูกที่สอง
ลูกที่สองอ๋อ หมื่นถ้วนถ้วนนะคะเดี๋ยวเบิ่งดีคือสายงัวงัวบ้านเฮางัวไทยไทย งัวไทยกลางบ้านเฮานะคะ บ่น้อยปานใดเอาไป เลี้ยงให้มันอันนี้จักหน่อยเนาะค่ะเอาไปขุนจักหน่อยขุนข้าวเดียวบ่
หัวแยกลูกออกก็ธรรมดาละ
<laughs> ค่ะพ่อฝากเบอร์โทรหน่อยค่ะ
ทำทำเบอร์โทรไว้นะครับ ศูนย์เก้าสี่
ศูนย์เก้าสี่ค่ะ
สี่แปดสาม
สี่แปดสามค่ะ
ห้าห้าสี่สาม
ห้าห้าสี่สามค่ะ ห้อยหยังเนาะค่ะ
ห้อยหำครับ
ห้อยหามง้อยอยู่ไสค่ะอ้อย
อาสามารถ
ห้อยหามอาสามารถนะคะเอามาจากโตมือนี่ห้อย
เอามาสี่ครับ
หมดแล้วเหลือตัวเดียวนี่
ครับผม
เหลือมือตัวนี้มือเปิดไว้เปิดไว้มือนะคะ
เปิดมือหนึ่ง
เออไปขุนเนาะค่ะขุนกันขุน เล่าเต็มทีแล้วเราก็สิได้อีกราคาหนึ่งอยู่ดอกมันบ่ค่ะ อ่า ต่อรองได้บ่นี่
ต่อรองเลย
อืม เมื่อหันหนูเห็นเพิ่นมาถามเพิ่นให้เท่าใดค่ะ
เพิ่นให้แปดพัน
เพิ่นให้แปดสิบห้าแปดพันถ้วนๆ โอ้
เดี๋ยวเขาเก้าพันห้า
อยากได้เก้าพันห้าอ๋อก็เลยบ่ทันราคาบ่ทันได้ถือกัน ก็เลยบ่ทันได้บ่ทันได้นี่เนาะค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะอ๋อนี่คือหม่องคือคือลูกค้าเพิ่นมาเบิ่งเพิ่นเนี่ยคืออยากได้อยู่ประมาณอ่าแปดพันแต่ว่าผู้ขายเพิ่นอยากได้อยู่เก้าสิบห้านะคะ แต่ว่าราคาราคาเปิดเพิ่นเปิดอยู่หมื่นก็คือต่อรองได้ผู้ใดสนอกสนใจคือคือราคาบ่สูงเกินไปนี่ค่ะหลอดหมื่นนะคะ ตัวนี้ ค่ะ ขอบคุณค่ะ หลอดหมื่นให้อยู่ให้อยู่เก้าสิบห้าเนาะ อืมค่ะ ตัวนั้นของผู้ใดเนาะนี่ งัวพอแล้วอันนี้ โอ้ยงัวหลายนะคะหวัดดีค่ะ
ครับ
หมดแล้ว อ๋อ
พอขายเมื่อไหร่จะมาซื้อมาอีกสี่แม่
อ๋อเอามาเอามาเติมบ้านจากตัว
เอามาแต่บ้านสี่ตัวแม่ลูกแม่ลูกแม่ลูกแต่ว่าหมดแล้ว
หมด หมดแล้วก็เลย
มาซื้อ
ซื้อมาใหม่
ซื้ออยู่นี่แหละ
เท่าใดนั่นค่ะ
ตัวนี้หมื่นสี่พัน
โอ้หมื่นสี่
แม่ หัวทองเลยเด้
อ๋อทองอีทองอีหยังไว้ค่ะ โอ้
ลูกหลานลูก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 
ลูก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 
ลูกคนสวยท้ายได้เร็ว
ลูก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  ลูกลูกลูกค้ามาแล้ว
หมื่นสี่พัน
โอ้ แยกลูกไปบ่พ่อ
แยกลูกไปแต่ว่าแต่ว่าในท้องมีลูกแล้วสองเดือนแล้ว
อ๋ออ๋อตีตรวจได้บ่นี่
ตัวได้ครับ
โอ้ มีลูกสองเดือนแล้วนะคะหมื่นสี่นะคะสิบสี่ โอ้ สายลูกกระทบ
ในท้องมีลูกสองเดือน
ในท้องมีลูกสองเดือนแล้วสิบสี่โอ้ค่ะต่อรองได้บ่นี่
ก็ได้นิดๆหน่อย
สูงกับประมาณร้อยสี่สิบบวกอยู่ดอกสี่สิบห้าบวก อาจมีอีกตัวใดตัวใดอีก
ๆตัวนึง
ตัวนั้นเท่าใดคะนั่น
ตัวนี้กันว่าขึ้นตัวที่อยากซื้อเลย
เท่าใดคะสูงก็สิ
ตัวนี้พ่อห้องหมื่นกับพันหนึ่ง
หมื่นพัน
ห้องเด้
ราคาอยากได้
อยากได้
มันมองขายเด้พ่อ
มองขายกันอยู่ประมาณจะเพียงเพียง
เก้าสิบห้า
เอาที่หาพอเพียงนี่ลูก
<laughs> สิขายอยู่หมื่นเพียงเพียงพอแล้วว่ะ เอาแยกลูกบ่พ่อ
อันแยกลูก
อืม
ได้สีสีดี
สีดี สีได้โบด
หน้าโบด
หน้าโบด
ได้จอย
ได้จอย
ลูกบ่ท้องลูกบ่มี
ว่ามีลูกท้องเปล่าท้องว่าง
หมื่นพันอยากได้หมื่นหนึ่ง
ห่อนหมื่นพันอยากได้สิบอยากได้หมื่นเพียงเพียงแต่ว่าหมองขายกับสิหลอดอยู่ดอกหลอดหมื่นอยู่ดอก
อย่าไปหาเหาะพ่อ
<laughs> ได้อยู่พอแล้วเว่าง่ายอยู่พอเซนั่นแล้วเว่าง่ายตัว
ง่ายบ่ง่ายบ่ง่ายขายง่าย
ขายง่าย
ได้กำไรตัวละร้อยสองร้อยก็ขาย
อืม
พ่อ บ่เอาหลายคือเพิ่น
บ่หลาย เอาราคาปันกันเลี้ยงแม่นบ่พอเอาราคาปันกันเลี้ยงนี่ล่ะพอมีสองตัวนี่บ่
ตัวหนึ่งเขาจะเอาลูกขึ้นรถโยกเขาจะเอาตั้งเสียวขึ้นมาให้
อ๋อพาลูกขึ้นรถ
แม่นก็ลูกขึ้นรถอยู่ตัวหนึ่งตัวนั้นก็อยู่ประมาณหมื่นสอง
อ๋ออัน อืม อันนี้หมื่นเพียงเพียงนะคะเอาไปเอาไปขุนจักหน่อย
เออหมื่นเพียงเพียง ไปผลจักหน่อย
เพราะว่าเบิ่งสีเบิ่งสี
จังที่หลังมันจังจับกินง่าย มันจังจับกินง่าย
เบิ่ง เบิ่งสีเบิ่งหยัง
ได้บูดได้ได้บูด
อืม
ได้ สมแกน้ำตาไหล มันไห้นะ
ได้จอย ได้โบดได้สัมมาแจแล้วบ่
อ่าได้จอยได้บูด ได้สมแกะ พอมันแสดงน้ำตาไหลได้นะ
<laughs> โอ้ดราม่าได้นะ
ได้ครับได้
ดราม่าเศร้าเสียใจหาหาเจ้าของอยู่
คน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  คนบ่ขี้ลายไปไหนเด้
บ่ขี้ร้ายหรอกค่ะ เอาไปเอาไปขุน
สีเพิ่นสีเพิ่นก็ได้
สิได้อยู่แต่ว่าเลาสิอั่นเลาสิอันนี้จักหน่อยเนาะเบิ่งขนเลาเลาคันเราไปเลี้ยงให้มันตึงๆแหน่จักหน่อย
ครับ ให้มันกินห้ำกินหัวอาหารจักอาทิตย์หนึ่งมันสิขึ้นมาเด้
อืม อืม
แต่ว่าก็สิบ่ทันที่เร็วดอกแต่ว่าสิสิใสขึ้นนะ
เอาไปถ่ายพยาธิจักหน่อย
แม่นฉีดยาอีกหน่อยหนึง
เอาไปถ่ายพยาธิเอาไปฉีดยาบำรุง
แต่มีผู้ซื้อก็ขายครับ
อืม
ครับราคานี่บ่ส่งนะครับเด้อราคานี่บ่ส่ง
ราคานี่บ่ส่ง ราคานี่บ่ส่งก็แต่ว่าก็คุยกันได้
คุยกันได้ครับราคานี่บ่ส่ง
ค่ะ ฝากเบอร์โทรแหน่พ่อ
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
หกห้าศูนย์
หกห้าศูนย์
เจ็ดสามสองสาม
เจ็ดสามสองสามพ่อ
พ่อเสียสมเด็จ
พ่อเสศรีสมเด็จนะคะ เจ้าเก่าเจ้าเดิมรอๆบอกง่ายๆฮะ
ผู้เก่า เจ้าเดิม ครับผมแต่ว่าเมียผู้ใหม่ <laughs>
<laughs>
ตลกตลกตลกสิดอกตลก
เว้าตลกเว้าหยอกกันซื่อๆนะคะ
ตลก
ขอขอบคุณหลายๆค่ะพ่อฟาดอันตัวนี้ก็เป็นตาจับตาบายอยู่เนาะพอแล้วว่า
ครับสวัสดีครับ ครับเป็นสบายครับตัวนี้เป็นสบายมันพ้นราคาผมบ่แห้งนะ
แล้ว ราคาบ่แรงราคาพอจะพอบาย
แม่ราคาผมบ่แห้งมันเลยบ่เป็นจับสบาย
แล้วพ่อเป็นเด้อ
แต่ที่ราคาผมก็บ่แห้งหรอกครับเจ้าเพิ่นท้องนะ
อืม
แห้งหรอกเพิ่นท้อง
ค่ะคันผู้ใดสายมักสายไทยกลางธรรมดาเนาะสายที่ว่าราคาราคาบ่สูง
ขาย ได้ได้สี ได้สีได้รุ่นได้แข้ง
ไปพัฒนาต่อเอา
พัฒนาเอา
แต่ว่าคันเวียดเพิ่นมาเพิ่นก็บ่ได้เบิ่งงัวงามงัวบ่งามดอก
นี่นี่นี่ตัวนี้มาเลย
นี่บ่
เออตัวนี้หมื่นสอง
อ๋อตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้นะตัวนี้ตัวนี้นี่
ตัวดำมันก็ค่อยเอาจุงนี่นะ
นั่นน่ะสิบสองนะต่อรองได้คือกัน
เราลองได้คือเขาครับ
แยกลูกเพราะว่าเพิ่นแยกลูกไปวังหันนะ
อยากลูกไปเดี๋ยวนี้เอาลูกไปขึ้นรถอยู่ด้วยว่ากัน
อืม ตัวนี้เป็นตาสดกว่าโตถูกโตอยู่แม่นบ่พ่อ
แม่นครับ
สดกว่าอยู่ ค่ะพ่อขอบคุณหลายๆค่ะ
ครับผมครับผมครับผมน้ำมันลำลำเรื่อยๆ
อืม โอ้สาธุพ่อหนูมักหม่องนี้ล่ะหม่องลำๆรวยๆนี่ล่ะ <chuckles>
ของอื่นก็บ่จะอยากได้ปานใดบ่
ก็อยากอยากได้อยู่แต่ว่ารวยก็อยากได้กว่าแหม <laughs> ขอบคุณค่ะ ไปต่อค่ะ
ชีวิตของคนเราลูกหลานสู้ไป
ค่ะ
พอบ่อยู่โดนนี่พอจักอยู่จักทอจังหวัดเท่านี่ล่ะ
นี่นะ ร้อยเอ็ด <laughs>
เพิ่นเรื่องกันกันไว้เจ้า
โอ้ตัวนี้ค่ะสิบสองนะคะ ตัวนี้ ค่ะ ตัวนี้สิบสองพอแล้วแยกลูกไปว่างหันนี่ตัวนี้สิ
อยากลูกไปบ่หันครับ
ส่งเป็นตาสดกว่าโตสู้โตอยู่ อืม
ผมมาเขาขายขายเขาเจ้าเมื่อหาอะไรผมผมว่าที่ไหนลูกสาวบอก
ลูกตัวแม่ อืม
เดี๋ยวล่ะรักมันเด้รักมันเด้
โอ้ยรักก็รักผมผมก็
ค่ะ ไปต่อค่ะ
รักแน่เนาะ
อืม อันนี้อีหยังน้อยๆนะมอกแคกแมกเนี่ยโอ้เดี๋ยวดูค่ะ เบิ่งนะคะ บรรยากาศมื้อนี้ โอ้ หลายค่ะ หลายงัวหลายนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องสาวบ้านขามในการเฮ็ดคลิป
สาวธวัชบุรีใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่า
ค่ะ ค่ะผู้ใดส
เคยดูเคยดูเข้าดูแล้ว
ค่ะ อ่า ผู้ใดสนอกสนใจก็ อ่า โทรหา <laughs> เลยหลงเลยเนาะอ่าขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องสาวบ้านขามในการเฮ็ดคลิปในครั้งต่อๆไปนะคะ เดี๋ยวเบิ่งกันอีกคลิปนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายเดี๋ยวถ่ายออกนะคะ อาจจะเป็นงัวโซนทางนี้ก็จะเป็นงัวงัวงัวไทยกลางงัวปอกงัวเหล่งัวผูค่ะ เป็นงัวที่แบบผสมผสมกันนะคะ ขอบคุณค่ะ